ดีวะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาคนมาชม
ไหนก็ได้ไม่บูดบูดอะ
เพื่อนผมเองนะครับ เล่นเปียโนอย่างเพราะเลยนะครับ ผมจะไปดึงคนมานะครับ สวัสดีพี่ไอพี่ชาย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 
พี่ชายทั้งหลายพี่ชายทั้งหลาย
พี่ชายต้องขอพี่ชายต้องขอพี่
พี่หน่อยพี่
ชายพี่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 พี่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 
พี่พี่ฟังผมหน่อยพี่
ฟังพี่พี่พี่ฟังฟังฟังกันด้วยฟังกันด้วย
พี่พี่
ในนี้แม่งเกย์เยอะ
เดี๋ยวพี่
พี่ชายพี่ชายพี่ชายเป็นเทนพี่ชายเป็นเทน
เอาว่า
หา
เฮ้ย
เอา
พี่ไปฟังผมเล่นเปียโนไหมพี่
มึงหาเป้าหมายดิ
เอาเอาเดี๋ยว
พอมากพอมากครับตามมาครับตามมาตามมาเลยครับ
เดี๋ยวผม ผมลากคนอื่นไป
โอ้ดูดิ
พาพา
โอ้
เอ้ย
คนเดียวไม่แบ่งคนอื่นนั่งเลย
พี่พี่พี่ดำครับไอ้ดำเอ้ยพี่พี่พี่ดำครับพี่ดำพี่ได้พี่ดำครับ ไอ้ไอ้ดำไอ้ดำ
เดี๋ยวพี่ไป
ไม่อันนี้แฟนผมอันนี้แฟนผม
อ๋อดำด
เออโทษโทษพี่โทษพี่โทษพี่
เฮ้ยเฮ้ยเธอคนนี้เธอคนนี้
พี่มาฟังเพลงผมป่ะพี่
เออพี่เราไปฟังเปียโนไหมพี่เพื่อนผมเป็นคนเล่นเนี่ยโคตรเพอเลย
นี่ นี่เลย อ่าเนี่ยเนี่ย
จริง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 ๆพี่ผม
ไหน
จริง
พูดจริง
ไหนไม่ไม่ไม่ก่อนก่อนเล่นเป็นโนขอขอขอนี่ได้ไหม
ไปไหมพี่ ตามมาตามมาตามมาพี่
ขอนี้ได้ไหมขอนี้ได้ไหมขอขอลอยได้ไหมซอยลอยกอยนะขอซอยลอยกอยได้ไหมขอซอยลอยกอยได้ไหม
ขอยืนนี่ ขอยืนนิ่งๆหน่อยยืนนิ่งๆหน่อย
นี่นี่นี่พี่ เฮ้ยเพื่อนเราเราพาคนมาฟังนะเพื่อน
ยืนอยู่นิ่งๆขอซอยลอยกอยก่อน
A K A เขียวกันบาร์พี่
เอ เค เอ
เอาเป็นว่าผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าไปโกงอย่าไปเครียด
เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
อย่าไปเสียใจอย่าซีลงอย่าซีเรียส